สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนมก็ไม่ได้มาตกปลาไม่ได้มาดักข่าย ไม่ได้มาปักเบ็ด แต่จะพาน้องคนนึง มาเวียงแห่นะคะ ก็จะมาดูกันว่าน้องที่เรารับเชิญมาเนี่ย คือใคร
หลอกมันมา
เออลองมันมาด้วยแหละประเด็น
ไปรอมันก่อน
โอเค
ครับมาละมาละ
อ่าน้องโคตรเตรียมพร้อมอะ เตรียมอุปกรณ์มาเองเลย
โอ้ดูดิ โอ้ยอด
ตกปลาเลยไหม
ไม่เป็น
ดักข่าย
ไม่เป็น
เวียงแห
ไม่เป็น
แล้วเอามาทำไม แล้วทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย
ดูตรง
กินเป็นอย่างเดียว
<laughs> จบแล้ว
ไม่แปลกใจที่หุ่นแบบนี้
ลองลองเลย
ไม่ได้บูลลี่นะ
ลองเลยลองลองให้ลองสอนน้องเลยเดี๋ยวเหวี่ยงให้น้องดูก่อนดีกว่า
เอาบ่อน้อยน้องบอก
เออพี่พี่ก่อนนะผมที่หลังดีกว่ามา คนละคนละทีใครได้
เนี่ยอ่าดู
แข่งกันได้ปลากันดีกว่า
แข่งกันได้ปะ
ได้ ปลาหนึ่งนี่นับตัวเลยนะ
เอาได้
เอาละครับดูครับระหว่างเจ้าของช่องกับน้องใหม่
เหวี่ยงก็ไม่เป็นเหมือนกันแหละ ขอพื้นที่ตั้งท่าหน่อยค่ะ เออตรงนี้ได้อยู่ จะหวานไหมเนี่ยจะตกน้ำไหม เอาละ ไม่หวานด้วยเห็นไหมแค่ใจตุ้ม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 มากเลยอะ
น้องมันน้อง
แล้วน้ำมันลึกอะ
น้องมันยืนชิวแล้ว
พี่ไง
ตัวโอ้ย
ไปมีปลามีปลา
มีกี่ตัวเนี่ย
โห สามตัวสี่ตัว เฮ้ย
มาดูดิหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าโน่นตัวนึง
เอาละครับมีปลากระดีหกตัว
ผมปล่อยหมดเลยนะ
อ่าแล้วก็อันนี้ขึ้นไปอีกนิดนึง
อ่ะ
เออ
อ่ะ
ไป ขนาดฟังไงก็เล็งเอา สาม สอง ไปโอ้โห
เฮ้ย
บอกวิ่งไม่เป็นแต่บาน
เออ
แล้วติดลิ
เวียงหวานเฉย
โกหกปะเนี่ย
มาดูกัน
เลยทำบนสะพานอะ
อายก ปลาไม่มีหลุดแน่นอน
โอ้โหมีตัวเดียว
สองในสามสองในสาม
อ่ะได้ให้โอกาสน้องเน้วครั้งเดียวเดี๋ยวให้น้องสามครั้ง
เออสามครั้ง
อ่ะมีกี่โอ้โหนับเถอะนับเถอะ
เนมเนมครั้งเดียวได้หก
โอ้ยโอ้ยชนะ
ทางปลากระจก กระจกโคตรเยอะ
คุณชนะ
เข้ามา
โอ้โห
ปลากระจกเยอะมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวเก้าตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
นับปลากระจกวะ
นับหมด
โอ้โอ้โอ้โหเต็มเลย
ดูปลากระจกดิ
นี่
ปากก็จองคนเยอะ
นี่
โอ้เรียบร้อย
หานับนะหานับนะแป๊บนึงนะ
นับครับนับครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่
ไหน
นี่
โอ้โห
โดนครับ
<laughs> อะไรวะ อะไรวะแล้วน้ำมันขึ้นนะทุกคน น้ำมันลึกกว่าเดิมเยอะ
เรียบร้อย
อะไรอ่ะ
ตามกติกาครับเวียงคนละที ใครได้ปลาเยอะกว่า
เนมไม่แต่ปกติน้องไม่ชนะเนมด้วยปากกระจก
สรุป
ถ้าผมเรียกมาวะเมื่อกี้ผมเรียกฝั่งนี้ผมแพ้เลยนะ
แต่ติดตัวเดียว เอาละ นับ
สามสองหนึ่งไป หนึ่งไป
อุ้ยเนี่ยน้องไม่รู้ ว่า
เฮ้ย
แรงดี
บานนะเว้ย
บ้า
ได้ได้ได้
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ดู
ครอบปลาด้วย น่าจะเป็น
ปลาอะไรอ่ะ
ปลากด
สุดแล้ว อุ้ย
เฮ้ย
เอาขึ้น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  ตะเพียน
โอ้ โอ้โหเนี่ยแล้วบอกหวานแหไม่เป็น
วานแหไม่เป็นแต่ได้ปลาแบบอือหือ โฉแบบ จะทะลุกล้องอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ลงอ่ะ
มันลึกปะวะ
เฮ้ยจะล้ม
ตาม
ลงไปทำไมนะพี่
ทำไมเป็นคนแบบนี้
อ่าผมมันล้มมันจะล้ม
<laughs>
จับ
อืม
ชวนเรามาเวียงเห
ใช่เราก็ชวนน้องมาเวียงแห
อ๋อ แต่น้องมาเวียงน้องมาเล่นน้ำ
ใช่แล้วดูดิเวียงหน้าตาเดี๋ยวเปื้อนหมด
น้ำแข็งกับผมเปล่า
น้ำไม่เป็น
<laughs>
แต่ถ้าว่ายน้ำมาได้อยู่
ไป
เนี่ยพี่เนี่ย
จุ๊บมันถอยรอบแล้วอะ
ผมว่ายน้ำเป็นที่ไหนล่ะ
เมื่อกี้ยังว่ายอยู่เลย
ก็ว่าอย่างนั้นแหละเอา เอาที่พี่เพียงมองไป
ชื่อเฟซชื่ออะไร
ณัฐพงศ์ครับ
เป็นภาษาอังกฤษ หรือภาษาไทย
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทย
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
ไปเพิ่มเพื่อนได้ครับว่าหล่อที่สุดครับ
โอเค
อืมสำหรับคลิปหน้าจะไปทำอะไรก็ ติดตามกันได้
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้โห